อ่ะ เสร็จละ อันนี้ลองลองลองแก้แก้นี่ก่อนนะอ่ะ
เข้าไป ไฟฟ้าน่าจะมีลายไฟฟ้าน่าจะมีสูตรอยู่อะสี่สูตรอะ ว่าชุดเป็นงานศพโอ้โห ตัวสื่อข้างล่างเหรอ เจ้าออกตัวหนังสือ ผมไม่มีโลโก้ตัวเนี้ยถ้าเรามีโลโก้ตัวเนี้ยจะตั้งเป็นสีทองได้เลย ผมไม่มีไฟล์โลโก้ตัวนี้เดี๋ยวผมดูไฟล์โลโก้ก่อนผมมีอยู่ คนดูมีปะไฟล์โลโก้ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมลองดูในห้องก่อน อ่าห้องรูป ไฟล์ชุด ไฟล์ อืมเป็นนะ ห้องบูดีดำ บูดีดำ บูดีดำ ไหนวะ มันไม่มีอะดิ ไม่มีอะ ไม่มีอะ เนี่ยเสื้อสีดำมาเป็นวันนี้ เฮ้ยเราเอาเสื้อยืดพี่เลมาทำเป็นสีดำไหม เอาปะ จะสวยปะวะ ที่เป็นสีน้ำเงินอะเอาเป็นสีดำมันจะสวยปะวะ ปิ้งไปหาเฟซปิ้งอะ ไปหานั่นปิ้งอะ ปิ้งปิ้งปิ้งไปหา ปิ้งโอเค ไปหาชาร์จหมูปิ้งอะ เดี๋ยวละ เดี๋ยวโหลดอะ จะสวยปะวะ ก็ยืด ต้องดูอ่ะไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่าต้องดูอ่ะ เอาละ ผมชอบชุดแบบโอเวอร์อะดูเรียบง่ายไม่เตะตา ใช่ โลโก้มันรก หืม
ประมาณนี้ประมาณนี้ปะ เรื่องเรื่องตีกันเฮ้ยอย่าตีกันได้ไหมขอร้องอะ ขอร้องละ ก็จะเป็นแบบเดิมเดี๋ยวก็โลโก้เดี๋ยวก็ไอ้พื้นหลังอะ SMD สีดำอะผมจะตั้งให้มันเป็นสีเทา แล้วก็เอามาลง เหมือนเดิม เกาะด้วยนะอืม แต่เสื้อยืดตัวเนี้ยสวยสวยจัดเลย แล้วก็อย่ามีโลฟอนต์ด้านหลังให้มันแบบเป็นสีออกแบบเทาๆแบบเดาเทาออกดำอะ โอ้มึงจะด่ากันทำไมวะกูปวดหัววะเดี๋ยวไปนอนแล้วนะไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วนะ ทำเป็นทักแชทหน่อยได้ป่ะโบ ทำเป็นทักแชทหน่อยได้ปะ ปวดหัวปวดหัว